สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเปิดตำนานพระเครื่องคนเมืองครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนะครับรู้ลึกรู้จริงนะครับในเรื่องของวัตถุมงคลสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับของหลวงพ่อสายต่างๆนะครับของกลุ่ต่างๆนะครับนะครับวันนี้ครับคุณผู้ชมเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของ พระ อรหันต์หรือพระอริยสงฆ์เจ้านะครับองค์หนึ่ง
ถูกต้อง
ซึ่งผมต้องกล้าเรียกกล้าเรียกว่าเป็นพระอรหันต์และพระอริยะได้เนี่ยเพราะว่าท่านเนี่ยมี
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรมีปฏิปทาวินัยปฏิบัติในการที่ทำกิจของสงฆ์หรือว่าเกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ ถูกต้อง
ดีงามแล้วก็น่าเอาแบบอย่าง
ถูกต้องครับผม
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์สายเนี่ยเรียกว่าสายต้นสายอาจารย์ของท่านเนี่ยเป็นพระที่ไม่ธรรมดา
ครับ
นั่นก็คืออาอาจารย์ต้นสายของท่านเนี่ยคือสมเด็จโตวัดระฆัง
ถูกต้องครับ
แต่คุณผู้ชมฮะเราอุบไว้ก่อนนะฮะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันถึงหลวงพ่อองค์ไหน
อะฮะ อะฮะ
หลวงปู่องค์ไหนและพูดคุยกันเกี่ยวกับพระวัตถุมงคลสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ อะไร รูปแบบอะไร
ครับผม
อะไรบ้างพักชมผู้ใหญ่ใจดีที่อุปถัมภ์รายการผมก่อนสักครู่เดียวครับแล้วช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันกับรายการเปิดตำนานพระเครื่องคนเมืองครับ
ผมก็ออกมาเป็นผู้จัดการสินเชื่ออยู่บริษัทหนึ่ง
ฮะผู้จัดการสินเชื่อ
<laughs> ครับมันมัน
คนละสายงานกันเลยนะฮะ
มัน มันก็อย่างเงี้ยครับผมเราอาศัยว่าเราต้องอดทน
ฮะ
และต่อสู้มันถึงจะได้ในสิ่งที่เราต้องการมันมา
ฮะ ฮะ